สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองครับ ขี้เกียจลงคลิปเกมมิ่ง
มาแล้ว
นะครับนะ ตอนนี้ผมก็มาเล่นกับน้องนะครับนะ
อยู่นี่
เฮ้ยเอ้ยอย่าชนดิ เอ้ยอย่าหยุดหยุด stop stop เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้ลงวันเท่าไหร่วะ
ที่ฉลามตายเลย
วันเท่าไหร่วะ
วันพุธ
ไม่ น่าจะได้ลงวันพฤหัสนั้นต้องมานั่งตัดอีก
ฉลามตายแล้ว
โอ้ยอธิบายไม่จบเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่นะ
ฉบับจำบอก
นี่ชื่อผมตามนี้ชื่อผมตามนี้
ตายแล้วไอ้บทจับใจ
นี่ ใครอยากมาเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ Go to XP
เราบอมเราบอมเราบอก
Yes
เราเนาะไอ้บทจับใจ
อะไรของนายเพื่อน ผมลืมบอกอีกตัวละครหนึ่งก็คือน้องผมนั่นเองนะครับนะแล้วเสาร์อาทิตย์จะมีพักพวกผมอะอะไรวะเนี่ย
ตู้
อีโค้ดเหรอมีโค้ดด้วยเหรอเกมนี้
โห
แต่ไม่เป็นไร ช่างมันก่อนนะ
เอากาฉลามเป็น
เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะโอเคมากันต่อแล้วนะครับนะ
อะไร OQS
โมเอาเรือพี่นะ
ได้อะไรไหนไอ้หนูขับนะ ตอนมืด
เดี๋ยวขออนุญาตตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับตัดอีกแล้ว โอเคนะกลับมากันใหม่แล้วนะครับเฮ้ยฉลาม
เฮ้ยเชี่ย
ปิ้ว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 
ขึ้นเร็ว
speedrun ไปเลย คลิปนี้เสียงน่าจะเอ้ย
ดิฟ เรือดิฟเรือดิฟเรือดิฟ
คลิปนี้เสียงน่าจะเสียงไม่เบาอีกแล้วนะครับนะดูปุ่มเปิดปิดอะไรวะ
หมดติดแล้ว
ปิด เปิดเสียงนะ
โอ้ยเรือจะดิฟอะไรตู่แนว
ว้าย ผมโดนฉลามงับตูดไปแล้วนะครับนะ
อุ้ยยกล้อยกล้อคุณจะยกล้อทำไม
เอาโปรแกรมมา นี่คือฉลามนะครับ
มันดู
เนี่ยเขาปั้นโมเดลได้โคตรสวยเลยอะ นี่ทุกคน
ฉลามกินตูดกูฉลามกินตูดกู
เนี่ยทุกคนเขาทำโมเดลได้อย่างเท่อะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เหลือรอดกันดีกว่า
ยิงยิงยิงมันยิงมันยิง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 
อ๋อมันมีโค้ดด้วย
ยิง
ไอ้หลามน้อย
ยังไม่ได้
เฮ้ยมันยังรอดเหรอน่ะ มันยังรอดเหรอ The heck no เพิ่งเห็นนะคุณ น้องผมกลายเป็นยอดนักขี่ฉลามแล้ว เบื่อ
โดนงับตูด
ตายแล้วเหรอ
ใจเอา
ไก่ว่ะ ไม่เหมือนกับพี่เอียดตายคนแรก หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดิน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 
เกิ พี่กำลังดูฉลามอยู่
ฉลามกันดูฉลาม เขาปั้นโมเดลได้โคตรสวย
เอาว่ะ นี่อย่างสวยนะ The cat
ฉลามก็ได้ไอ้
เขาเล่นอย่างผิวอ่ะ
พี่เติ้ลเอาเรือหนูไหมเอาเรือหนูไหม
เอาเลยพี่บางทีพี่ก็บอกแต่ต้นคลิปแล้ว
โอเคโอเคโอเค เรือตายเรือตาย้
โอ ไม่นะฉลามชนะ no
หนึ่ง อย่าให้หนูเป็นอย่าเป็นฉลามก็พอหนูอะ
เบื่อ เบื่อ
เอาก็ไม่อยากเป็นฉลาม
หุ่นงคาชีพนาตัว โอเคในคลิปนี้อาจจะสนุกขึ้น
เงี้ยเว้ยเว้ย
มาดูดิ
กระโดดกระโดดครับกระโดดครับ
เงี้ยเงี้ยแก้ว
พี่กระโดดครับพี่เจนนะกระโดด
โอ้อยู่เดี๋ยวนี้พี่เจ็บ การแต่งตัวผมก็คือนอนเบคอนเหมือนเดิมนะเปลี่ยนไอดีใหม่นะครับนะ ไอดีผมโดน
แฮก
เพื่อนผมอะไร
เอาไป
โดนเพื่อนผม ขโมยไปแล้วครับใช่
ดู HD
เลยต้องมาปั้นรหัสใหม่ถ้า Roblox ล่ม มาด้วย เป็นฉลามเฉยเลย
ถ้าไม่
very good
เต้นเห็นเรือคริสต์มาสอะคือเรือหนูเลย
ไม่นะ ไม่อยากฆ่าน้องตัวเอง ดูโอกาสของผมสิ
3% เหรอ
ดูสิ ดูสิโอ้ยกดอะไรเนี่ยกดเปลี่ยนครับมือบอล ดูโอกาสของผมที่3%
มาดิพี่ต้นหนูหนีให้พ้นเลย เลยจะหนีให้พ้นอ่ะ
มา ฉลามปรากฏตัวแล้วฉลามคิดมาด
แสดงคริสต์มาส
เนี่ยเขาปั้นโมเดลอย่างสวยอ่ะ
พี่ต้นมาดิค่ะ
การบังคับนะใช้นี่บังคับนะ
พี่ต้นมาดิมาดิลอง กินหนูดิ
อุ้ยจุ๊บ มันหายตัว
เฮ้ย
ไอ้ชั่วหายตัวอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
พี่ต้นกัดเลยกัดเลยยิงเลย ไอ้เกมบั๊ก
โอ้ยทุกคนมันมีเรือเนี่ย
อ้าวเกมเด้งไม่นะ
<laughs> โอ้ยเล่นในโทรศัพท์แล้วมันยากนี่จริง
นี่แหละของง่าย
ฟุบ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 โอเคไปอย่างอื่นแล้ว go go go
ไม่เขาทันเดี๋ยวนี้ต้องข้าม
หนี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  โอ้ยเจ็บ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ให้หนูได้เป็นฉลามมาพี่เด่น
What let me call it เฮ้ยมันยังสามไม่เลิกอีก
ฮ่าทำไมข้าตัวดำ แต่คนอื่นเห็น
เนี่ยทุกคน
ก็ดู HD วันนี
เรือมัน้โหดจังวะทุกคน
อุ้ยเห็นพี่
แตก
อ้าวหนูเห็นพี่ต้นตายอยู่บนบก
เบื่อ
ก็ดู HD พี่ต้นเห็นหนูไหมพี่ต้นเห็นหนูปะ
โอ้ เรือเขาโหดจัดเลยทุกคน
เรือดำน้ำไง
ของลุงไปอยู่เอ้ย
โอ้ย
ลุงข้างบ้านนะครับนะ
ใช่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 
เดี๋ยวจะเล่นกันประมาณสัก15 นาทีก็เลยนะ
นี่พี่ต้นหนูเต้นเต่างออยู่เป็นเต่างออยู่สาวเดี๋ยวจะไอ้
อะไร โอ้ยเทพนิโกรนี่ว่ะ
เต่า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 
นี่คือเรือคริสต์มาส
ใช่
เรือ
ไม่ได้ จ้าว่าตัวตัวก้อยอ้ายอ่ะถ้าเขาตัวตัวอ้ายอ่ะ
ผมน่าจะรับประกันได้นะ
เฮ้ยพี่เต้นเป็นรอบนะโคตรมันเลย
ดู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 ทุกคนยัง โอเคไม่ได้เป็น
พี่เต้นเอาเรือใคร
เรือคิดมัดของพี่ อะโก
จอย
โกอยู่ไหนวะ โกตัว XD ตกแล้วอะจอยเข้ามาดิ เข้ายัง
ไม่เข้า พี่เต้นก็
เข้าเรือสำราญของเองเข้าได้
เจอ
พี่ขอเองขับเลย
โอเค
ฉลามตอนนั้นโคตรตึงแต่ฉลามตอนนี้ผมโคตรกาก เบื่อ
พี่เต้น
ผมได้ปืน
เอ้ยแกลลิงแกลลิงมาจากไหนวะเนี่ยแกลลิง
ไป ผมตกครับคุณโม
ฮะ
มา ไอฉลามไก่ คุณต้องเจอผมเดี๋ยวคุณต้องเจอปืนอัดลมของเด็กหญิงตาย พูดซะเสียชื่อปืนสงครามเลย ระวังไงเด็กน้อย เดี๋ยวกับปืนก่อน อาจจะไม่ได้เปิดเสียง
หันไม่ได้แล้วดู
อาจจะไม่ได้เปิดเสียงคลิปให้ดูเสียง
เกม
เฮ้ยเดี๋ยว ชัวร์เลยงั้น โมขับไปเร็ว เห็นแล้ว ระวังนะ <laughs> มีคนร้องโป เนี่ยมันอยู่ใต้ล่างนี่เลย ตอนนั้นเห็นฉลามแบบๆอยู่เฮ้ยโมไปจอดรับเพื่อนหน่อยดิไอ้สองตัวนั้นน่ะ เห็นไหม
เห็นแล้ว
ไปรับมันหน่อย
เรือกระเทกเรือกระเทก เฮ้ยเพื่อนเรามารับแล้ว
ไม่มีตัวอะไรนะ
เพื่อนเพื่อน
พักพวก
ขอพวกมาเร็ว
มารับแล้วไอ้สามตัว
ไอ้สามหนอ
มานี่มานี่
เฮ้ย
จอดจอด
ถึงนะ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยให้มัน
ไอ้ฉลามฉลาม
ไม่มันอยู่ไหน ไอ้ลามยิงมันดิ ไปมันดิไปหามันดิ ไปหามันดิโม ปิ้ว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 โดนใจต้องปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ยิงไม่โดนเลยปิ้วปิ้ว ฉลามแตกอ่ะทุกคน
ดิบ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 
เก่งเกินอ่ะ
นี่ดิบพี่เต้นเรือนดิบ
<laughs> โอกาสกัน
โอ้ดู
อะโกทูดี
หนูเป็นฉลาม เจนเจน
ถ้ามีเสียงทางบ้านผมก็ขออภัยด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เติ้ลหลังเติ้ลกินข้าวยัง
กินข้าวแล้วครับ
หมูกินกระต้มไหม
ฮะ
หมอบอกจะกิน
กินป่ะ
เดี๋ยวขอเล่นอันนี้เก็บก่อนเก็บ
อัดคลิปอยู่ ขอไปสำหรับเสียงทางบ้านผมด้วยจะกำลังจะกิน อัดตอนดึกเลยกำลังจะกินข้าวกัน
ไงไงไอ้ยังตัวเองค่ะ
ใช่คนนั้นที่บอกที่มันใช้บาซูก้ายิง
เอาเรือใครเนี่ย เอาเรือพี่เจ้าหรือเอาเรือหนู
เนี่ยทำไมของฉันมันนี่ไม่ได้
อะไรหนูก็ได้ไหม
ดี
M ขึ้น
นี่ไง โอ เคพี่เป็นคนยิงเหมือนเดิม
นี่ โอเค
น้องผมจะเป็นฝ่ายขับแบบ easy เนี่ยนะ
จะขับให้เท่ๆเลย แล้วเดินก็ วันดียิงหัวบัง
ไอ้คนที่ผมดูเมื่อกี้นี่คือโคตรโกงเลยนะ มาไอ้เจ้ง เนื่องจากผม ก็มาที่ครั้ง
เอ๊ะ
มันได้โกงอะไรอยู่ลัง สามารถยิงฉลามได้เลย
ใช่ขยับได้เลย
Go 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 let's go ตอนนี้ไอ้หลามจะยังไม่มา Go เฮ้ยนู่นไงมันอยู่นู้น นู่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเรือคว่ำ
เฮ้ยเร็วมาก
ขออยู่ไอ้คนนี้แล้วกัน
เอ้ยใครอยู่แล้วคนไหนเฮ้ยหลังคาหาย
มา no มันนี่ Please ผมขออยู่ด้วยครับ
ด้านหลังเรือ
พี่อยู่
เฮ้ยโห ไปไหนอ่ะมานี่
กับไอ้คนนี้
เฮ้ยมันหนูอยู่หนูดิ มันจะชนเรือกูทำเพื่อ
ผมอยู่กับไอ้คนนี้
ที่ชน
จัดการมันแล้วครับลูกพี่
อย่า ขับหนีดีกว่า อุ้ยดิ
นี่จะไปเชิญฉลามสุด XD
จะไป
โอ้หวัดดีนึกว่าพี่คาตา
ไปไหนอุ้ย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 
ที่มันอยู่กับเองครับ
ไอ้เหี้ย
ผมโดนเรือพัดเอาแล้วมันจะชนทำไมน่ะ
จะได้เห็นเรือหรือวะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยไอ้หลาม
เฮ้ยเฮ้ยขอบใจไอ้หลามที่แกมาชนเรือข้า
มันอยู่นู่นครับทุกคน อ้าวโดนแล้ว
เดี๋ยวขับไปชนมันก่อนเดี๋ยวขับไปชนมันก่อน
นู่นไอ้หลาม
วุ่นวุ่นวุ่น
คุณต้องเจอผมไหมหลาม
วุ่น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 
คุณต้องเจอผมล็อกหลบ แงวแงวแง
ก็มาดิไอ้หลามโง่
ว
ไอ้หลามโง่มาดิไอ้หลามโง่
โหตายแล้ว
ไป ไปยายเหลือยายเหลือยายเหลือ
ฉลาม
ยายเหลือ
ฉลามพระฉลามประชาชนเลย
อย่าชนอย่าชน
โดนแล้วโป้งมันยังไม่ตายอีก อึดถึกจริงๆเลยแต่คนนี้ มันยังไม่ตายอีก มันโยนชนนะ แตกแล้ว โหยังจะเลี้ยวหลบได้อีก
ใคร
ขนาดโดนชนยังไม่ตายอ่ะ
ใคร
เองอ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นกันสองตาพอนะครับนะ ตาในกระจก
อีกสองตาสองตาคืออะไรนั่น
สองตาสองตาสองตา
เออ แหวนจะหนาวเด็กแหวนช้า
ปู
โอ
ม้ ขาดครึ่ง ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลย
ถ้าหนูเป็นฉลาม
แป๊บมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับผ้ม
โอ จะเล่นอีกสองตาไม่ใช่เหรอ
บอกว่า เล่นแค่สองตา เบื่อ โอเคนะครับนะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
มาดีกว่า
แล้วก็ไปให้เรา
มาดี
พี่ๆน้องๆหนูๆของทุกคนดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับนะ ก็จะ
เฮ้ย
ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
เบย